สวัสดีค่ะ FC ภณบัวที่น่ารักทุกคนนะคะ คิดถึงคู่นี้เนาะวันนี้นะคะก็มีความน่ารักนะคะ แทนความคิดถึงเนาะมาฝากกันจ้า น้องบัวน้องภณนะคะ ก็มีงานปังๆทั้งคู่เลยเนาะสำหรับนะคะน้องบัวนะคะ หลังจากที่เป็นนักแสดงอิสระนะคะ ก็ปังไปไกลมากๆเลยค่ะทุกคน น้องภณนะก็แบบว่าแซวน้องบัวนะคะ เอ๊ะแซวเก่งแบบนี้ แอบคิดถึงเขาหรือเปล่านะ
เป็นยังไงครับแบบรู้สึกแบบว่า มีโหวงไหมกับการที่ว่าโอ้ยคู่จิ้นเรา
อ๋อผมเห็นครั้งแรกก็ไปนะรายการอะไรนะรายการที่เขาไปร้องเพลงอะไรเงี้ยก็
อ่าอ่าอ่า
เออเฮ้ยเขาก็ร้องร้องเพราะขึ้น <laughs> แซวแซวอันนี้แซวไม่คือก็ดีใจด้วยที่เขาแบบได้ไปแบบไปเป็นอิสระได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆเลย
อืมอืมอืมได้มีถามไถ่อะไรกันไหมครับหลังจากที่แบบ
โอ้ยไม่ได้คุยเลยเพราะว่าผมแบบ ยุ่งมีละครตลอดอะไรเงี้ยไหนจะต้องเวิร์กช็อปเรื่องใหม่
อืมอืมอืมหลายคนก็แอบกลัวแอบหวั่นว่าอุ้ยเรือภณบัวจะแตกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ถ้าแบบได้กลับมาร่วมงานกันก็ยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีด้วยกัน
อืม อืมก็คือตัวบัวเองยังสามารถกลับมาร่วมงานกับเขาได้
ได้เขาเป็นอิสระยังไงเขาก็สามารถที่จะมาเล่นกับผมได้อยู่ดี
เออ เออจะกลับมาร่วมงานกับบัวอีกไหมครับ
ได้ครับผมเพราะว่าเผื่อเป็น partner ที่ดีคนหนึ่ง
อืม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 เห็นเขาไปทำงานข้างนอกแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ
ดีใจกับเขาไหมแบบ
ดีใจเลยผมได้แบบว่าได้เป็นแบบได้เติบโตได้แบบได้เจอคนใหม่ๆอะไรอย่างนี้ด้วย
อืมอืมแต่เราก็ยังแบบสัญญากับช่องสามก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ครับ
อืมก็คือยังอยู่ยาวๆเลย
ยาวครับ ครับ
<laughs> ยังสามารถระบุได้ไหมคนว่าเหลืออีกประมาณกี่ปี
ก็ ครับผม สัก3-4 ปีอะไรประมาณนี้ยังพูดต่อครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณครับ
ครับ